สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเครื่องพ่นหมอกควันยี่ห้อ BEST FOGGER รุ่น BF หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เครื่องนี้นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะ ตรงตามมาตรฐานครุภัณฑ์การเกษตรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบสำคัญของเครื่องพ่นกันก่อนนะคะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ บรรจุอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ ใช้น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะคะ ถังบรรจุน้ำยาเคมีนะคะ บรรจุอยู่ที่ แปด ลิตรค่ะ ปุ่มกดสตาร์ทนะคะ วาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ การใช้งานนะคะ เปิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ปิดหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ วาล์วน้ำยาเคมีนะคะ เปิดหมุนให้อยู่ในแนวขนานกับท่อพ่นค่ะ ปิดหมุนให้อยู่ตามแนวขวางกับท่อพ่นค่ะ วาล์วปรับปริมาณควันนะคะ เปิดหมุนทวนเข็มนาฬิกา ปิดหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมเครื่องนะคะ ชุดเครื่องมือบำรุงรักษา หนึ่ง ชุดค่ะ ชุดอะไหล่สิ้นเปลือง หนึ่ง ชุดค่ะ กรวยเติมสารเคมี หนึ่ง ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะไม่มีตะแกรงกรองนะคะ เพราะว่าในถังบรรจุสารเคมีมีตัวกรองอยู่แล้วค่ะ กรวยเติมน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ชิ้นค่ะ แปรงทำความสะอาดท่อ หนึ่ง ชิ้นค่ะ อะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่ง ชิ้นค่ะ สายสะพาย หนึ่ง ชิ้นค่ะ สายสะพายสามารถปรับสั้นยาวตามสรีระตัวผู้พ่นได้เลยค่ะ คู่มือการใช้งานภาษาไทย หนึ่ง เล่มค่ะ part list ที่มาจากโรงงาน หนึ่ง เล่มค่ะ หน้ากากป้องกันสารเคมีพร้อมกรอง ยี่สิบ ชิ้น หนึ่ง ชุดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการใช้งานของเครื่องพ่นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะคะ ทุกครั้งนะคะ ควรเติมไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถังนะคะ เพื่อเว้นช่องว่างอากาศให้เกิดแรงดันค่ะ ต่อไปเราจะมาเติมตัวสารเคมีนะคะ สารเคมีเราจะผสมจากภาชนะด้านนอกนะคะ โดยผสมกับน้ำมันดีเซล ควรเติมไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถังนะคะ เพื่อเว้นช่องว่างอากาศให้เกิดแรงดันค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เติมสารเคมีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ปิดฝาถังสารเคมีให้สนิทค่ะ เปิดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ทวนเข็มนาฬิกา หนึ่งรอบค่ะ หรือรอบครึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นให้มากดที่ปุ่มกดสตาร์ทนะคะ แช่ไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินาที จะสังเกตได้ว่าตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ จะวิ่งขึ้นมาจนสุดสาย เมื่อสุดสายแล้วให้เราละมือแล้วกดซ้ำทันทีค่ะ จนเครื่องติด หลังจากเครื่องสตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้เรารอประมาณ สี่สิบ วินาทีค่ะ เพื่อให้แรงดันในถังนะคะ เกิดความสม่ำเสมอค่ะ หลังจากเครื่องติด สี่สิบ วินาทีแล้วนะคะ ให้เรามาปรับวาล์วควบคุมอัตราการไหลค่ะ โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา ประมาณครึ่งรอบถึงหนึ่งรอบก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการใช้ในพื้นที่ภายในนะคะ ถ้าพื้นที่ภายนอกเราสามารถใช้สองรอบได้เลยค่ะ ตัววาล์วปรับปริมาณควันนะคะ เมื่อเราปรับอัตราการไหลแล้ว เราสามารถปรับทิ้งไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาเปิดวาล์วน้ำยาเคมีค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดับเครื่องนะคะ ทุกครั้งที่เราจะดับเครื่องนะคะ ให้เรามาปิดที่วาล์วสารเคมีก่อนค่ะ พอเราปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราสังเกตควันที่ปลายท่อ ถ้าควันหมดแล้วนะคะ ให้เรามาปิดที่วาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ พอปิดแล้วให้เราเปิดซ้ำอีกครั้งค่ะ เพื่อให้ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ไหลย้อนกลับลงสู่ถังค่ะ ตัวนี้นะคะจะเพื่อป้องกันน้ำมันแห้งและอุดตันตรงหัวฉีดค่ะ พอเครื่องดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาเปิดฝาถังสารเคมีเพื่อระบายอากาศออกมาค่ะ ทุกครั้งหลังการใช้งานเสร็จนะคะ ให้เราชาร์จแบตเตอรี่เก็บไว้ทุกครั้งค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จที่มาพร้อมเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเสียบกับไฟบ้านค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะขึ้นสถานะเป็นสีเขียว จากนั้นให้เราเสียบชาร์จได้เลย สังเกตอีกครั้งจะขึ้นสถานะเป็นสีแดง คือกำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ เมื่อเราปล่อยทิ้งไว้สักพัก สถานะจะขึ้นเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าแบตเตอรี่ชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ก่อนดับเครื่องทุกครั้ง ให้เราปิดวาล์วสารเคมีทุกครั้งค่ะ เพื่อป้องกันไฟลุกไหม้ที่ปลายท่อค่ะ หากเราลืมปิดวาล์วสารเคมีแล้วมาดับเครื่องเลยนะคะ มีการลุกไหม้ที่ปลายท่อ การแก้ไขนะคะ ให้เรามากดปุ่มกดสตาร์ทประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ เพื่อให้แรงดันในเครื่องนะคะ ช่วยไปดับไฟที่ปลายท่อได้ค่ะ